ลีออนและก็แอลลี่โดนฉีดยาทั้งคู่เลยอ่ะ
What do we do?
เราจะทำไงกันดีน่ะ
Your father trusts me.
พ่อคุณเชื่อใจ ผม
And I need you to trust me too.
และผม อยากให้คุณ
And do exactly as I say.
เชื่อใจผมเหมือนกันและทำหน้าที่
I'm gonna get you home safe.
ผมจะพาคุณออกไปอย่างปลอดภัยโอเคได้
Okay, Leon.
โอเครีออน พวกนั้นมาแล้วอ่ะโอ้โหมากันเต็มเลยอ่ะ อยู่ไหนกันนะ
All right. Let's get the hell out of here.
เอาละ รีบไปจากที่นี่กันเถอะ
Okay.
โอเค มือถือ หนีออกจากโบสถ์ ปะ เราต้องไปทางนี้
Get the ladder.
Me?
ปะ ปีนขึ้นไปดึงบันไดลงมา
Okay.
ปะ ถีบบันไดลงมาให้เรา โอเค ไปค่ะทุกคน
What do we do?
เรา ต้องหนีออกจากที่นี่ทำไงดีอะ
There's no way out.
หน้าต่าง โอเค เราต้องโดดลงจากหน้าต่างเนี่ย แหละ
No way.
ไม่มีทาง
It's okay, I've got you.
ไม่เป็นไร ผมจะคอยรอคุณอยู่นี่ โอเค ก็ได้ โดดเลยแอลลี่
Hey,
เฮ้ยเชื่อใจผมสิ
trust me.
มาเร็ว โอเค ได้ สูงนะ กลัวด้วย นี่ไง ฉันรับคุณพอดีเลย จังหวะสบตา จังหวะตกหลุมรักนิดนึง
Thanks.
ปะขอบคุณนะ โดดลงมา ตืด ตืดตืด
Roost, I've secured Baby Eagle.
ตืด ผมช่วย Baby Eagle ได้แล้วโอเคไหม
Copy that. Is she okay?
โอเค
Affirmative.
Well done, Condor One.
เธอไม่ เป็นไรเยี่ยม
I'll dispatch a chopper ASAP.
ฉันจะส่งเฮลิคอปเตอร์ เข้าไปรับโดยเร็ว
I'm sending you the coordinates for the extraction point.
โอเค
Make your way there, and don't let anything happen to Baby Eagle.
รีบไปที่นั่นเลยอย่าให้ Baby Eagle เป็นอะไรเด็ด
Copy that.
Hurry.
ขาดรับทราบ
The weather is getting worse.
รีบหน่อยสภาพอากาศเริ่มแย่ลงแล้ว
Roost out.
โอเค เดินทางไป ยังจุดนัดหมายอย่างที่บอกตาสัญลักษณ์บนหลุมศพของพวกมันได้ทำลายตาสัญลักษณ์บนหลุมศพพื้นที่บอด
Like I said, it's dangerous.
พอยสปินเน็ตคูณ2อ้าวโอเคถุงซับใหญ่เปิดหีบ เก็บ รัดเก้าสง่างามเก็บ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพาไป กดค้างดันขึ้น โอเค ไป โอ้ย การสั่งการแอดลี่รูปแบบเกาะติดรูปแบบอิสระสลัด โอเค ต้องให้แอลลี่ติดตามตัวเลยนะ ดินปืนเหลือ4ค่อยๆตามมานะแอลลี่แอลลี่คอยก่อนนะ คอยก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวกำจัดคนนี้ก่อน จูดพอเรื่องเงียบ เก็บ เราหลบหลังหินก่อน แอลลี่รออยู่ก่อนนะอย่าเพิ่งมา เอ๊ะ ผลิตกระสุนได้อีก ถุงทรัพยากรเล็กเราหมดอ่ะ อุ้ยมันผลิตปืนกลได้แต่ปืนกลเราไม่มี ต้องให้มันเข้าโบสถ์ไปก่อน2คนนะคะทุกคน มันจะตามกันมา2คนอ่ะ อีกคนนึงมันยังไม่เข้าโบสถ์ รออีกคนนึงเข้าโบสถ์ไปก่อนนะคะทุกคนพอเมื่อไงเราจะออกไปยาก
They're coming! Get behind me!
เหมือนมันรู้ตัว โอ้พระเจ้ามันมาแล้ว ยิง เตะ หัวแฉกหัวแฉกมาเลย ซัด ขีด มันมาแล้วมันจะลงมาแล้ว2คน โอ้ย ใส่ ยิง ยิงยิง ระวังอุ้ยตัวเราติดไฟไอ้บ้า โอ้ยมันเรียกพวกมาเต็มเลย แอดลี่แอดลี่ระวัง
Stick close!
ยิง
Okay.
ยิง อยู่ใกล้ๆฉันเอาไว้นะแอลลี่ ลูกซองไปเลย มันจับแอลลี่อีกแล้ว ระวัง ยิง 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 เฮ้ยมันจับแอลลี่ไปแอลลี่ล่วง อ้ายลีออน
Ashley!
แอลลี่ ระวัง ยิง เค แอลลี่เราจับ ยิง ยิง หัวแบะ โอ้ยมันเยอะเกินไปแล้วนะ ให้มันปล่อยแอลลี่ลงมาก่อนเดี๋ยวรีบผิดงูก่อนนะ ไป เค
Ashley!
ยิง ยิง ประชิดตัวโอ้ยติดไฟอีกแล้ว บ้าเอ้ย ยิง ยิง ประชิดตัวไป เก็บ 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 เก็บของที่ได้จ้าแอลลี่ไม่ต้องกลัวปะ ไปกันแอลลี่ โอ้ย น่ากลัวชะมัดยากเลย โอเคไปกันแอลลี่ แอลลี่ระวังนะ ต้องตามฉันไว้นะ ได้ยินเสียงคนไกลๆ ได้ยินเสียงคนไกลๆนั่นไงเห็นแล้ว หนึ่งคนหมอบก่อนแอลลี่
Back up.
ถอยไป
No problem.
โอเค เราต้องบอกให้แอลลี่ถอยไปมันปามาโอ้ยร้อน ยิง หัวแบะ ตายแล้ว ไป
On me.
แอลลี่ตามผมมา มีกระทรวงเวทมนต์อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
I have something.
โอ้
Hunnigan was right about the weather.
อ่ะ โอเค ยิงหน้าไม้ ไป ได้ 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 ได้แหละหน้าไม้ยังได้อยู่ใส่ มันบัดชิดตัวยิงไป ยิงไป มัน อ้าว หัวแฉกแล้วอะ
Twisty son of a bitch.
หัวมันแฉกแล้วใส่ก่อน ยิง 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 เวนเอ้ย เวนจริงแหละ ยิง หน้าไม้นี่ ตายแล้ว เก็บ เก็บเก็บลูกดอก ไปกัน ไป เปิดมานี่โบ๊ะบ้ามากเลย มีหลายตัวเกิน ยิง ไป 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 ประชิดตัวเตะรูปตึง ตายมันมาทางด้านหลังเหมือนกันแทงคอก่อน เดี๋ยวค่อยกำจัดตัวด้านหลังยิงยิงประชิดตัวเตะรูปตึง เก็บ โอ้ย ยิง ยิง เตะรูปตึง ไปจ้ายิงยิง ยิงไปไปไป ยิงนัดหนึ่ง ยิง เตะรวบตึงจ้า เก็บ อุ้ยบ้า เก็บก่อน ยิง ยิง รวบตัวได้แล้วแต่รวบตึง ยังจะลุก โอเคแทงคอ กระโปรงเปิดพิ้วๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะแอลลี่ ขอเก็บของหน่อย มันบอกว่ามีเพชรอะ เพชรมันอยู่ในนี้เหรอเปิดไฟก่อน ลิ้นชัก กุญแจเล็กใช้เลยกดเก็บ เข็มทิศโบราณ เฮ้ไปกันแอลลี่ โอ้ยด้านข้างมีไหม อ่ะนี่ไง ต่อตัว
Over here.
มาทางนี้
Okay.
โอเค ไป โอเคส่งแอลลี่ขึ้นไป
I need you to open it from the other side.
ผมอยากให้คุณช่วยเปิดประตูให้ผมหน่อย เดี๋ยวเราหน้าบ้านเนี่ยแหละ โอเค แอลลี่กำลังมาเปิดให้โอเค ขอบคุณ มาก
I owe you one.
ฉันติดหนี้คุณแล้ว หีบ กำไรหรูหรา โอเค ยังเหลืออีกอันนึงอ่ะ ยิงมันลงมา เก็บ เหรียญโทเค็นเงิน เราก็เคยได้มาแล้วนะเหรียญหนึ่งเหรียญโทเค็นเงินเนี่ย มันต้องขึ้นบันไดทะลุไปปะคน ฟังว่ามันน่าจะต้องขึ้นบันไดไหม โอ้ยระวัง มันยังไม่เห็นเราปะ มันน่าจะยังไม่เห็นเราหรอก นั่นไงมันมาแล้วระวังยิงยิงเอ้ยตัวเราติดไฟอีกแล้วไม่อยากตายยิง เตะก้านคอ เก็บ โอเค เราเติมเลือดแป๊บหนึ่งนะ สมเขียวเขียวอ่ะกินเลย ไปจ้า อ่ะเปิดไป โอเค
Seriously, this can't be
ให้ตายสิ โอเคเก็บ แป๊บนึงนะแอดลี่ เอ๊ะเสียงหมูวงเสียงแบบ ชาวบ้านอะ ชาวบ้านตื่นตัวกันมากเลยอะ หุยเราต้องตัดฟาร์มไปนะคะทุกคน ยิงไปแล้วหนึ่งดอกหนึ่งดอกประชิดตัว โอ้ยหัวแตกหัวแฉกไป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  ไปอย่างนั้นแหละ เตะ เก็บ วิ่งมันมาอีกสองคนแอลลี่ระวังนะ โอ้ย ส่งควายมาขวิด ยิง ยิง โอ้ยควายบ้า ยิง
On me!
ยิงไป
Okay.
เตะ เฮ้ ยิงโอ้ยแอลลี่โดนขวิด ตายแล้ว อ๋อ มันมีคล้ายๆคนหัวควายอะฟังบอกไม่ถูก ยิงยิงยิง มาชิดตัวทีบ เจ็บ เฮ้ยแอลลี่เป็นไงบ้าง ไปไหนควายบ้า คุณไม่เป็นไรนะ
I'm fine.
ฉันโอเค ยิง ประชิดตัว นั่นแหละ ยิงยิงยิง ขอพื้นที่ผมหน่อยฉันจะหลบโอ้ยควายบ้า เก็บ อันนี้มันต้องอัดลูกซองไหม ยิงยิง ยิง สตันสตันมาที่ตัวเตะ
Okay.
ยิงแล้วก็ยิงยิง
Hang on.
รอเดี๋ยว เตะ ยิงยิงยิง ยิงยิงมาที่ตัวเตะ แล้วก็ยิง ตายกระสุนหมดหลบหลีกก่อน โอเคเราต้องเปลี่ยนมาเป็นลูกซองลูกซองเรามี2นัด ซัด ซัดโอ้ยแป๊บเดิมไอ้นี่สุดแล้ว ไอ้คนนี้ซัด แทงคอนั่นแหละสวบ เก็บ เฮ้ โอ้ย ตอนนี้ไม่มีกระสุนเลยนอกจากหน้าไม้ แม่เจ้าเว้ย ดีจริงๆ เอาวะ ไป อลลี่มา เอ๊ข้างหน้ามีกระทรวงเวทมนต์ มันคงมีกระสุนขายไหมวะเนี่ยกระทรวงเวทมนต์เนี่ย เปิดเข้าไปก่อน เอ๊ะ
Well.
กระทรวงเวทมนต์อันนี้มันเป็นปืนกลป่ะทุกคน เอ้า
Ho ho! You cut through the crowd.
ไป ทางนี้ล่ะ อันนี้ใช้กุญแจนี้ได้ไข อ่ะเก็บ ได้ไปสู่โบราณมานะ ไปยากด้วย ไปยากด้วยโอ้ยมันมาแล้ว ยิง ประชิดตัว ยิงยิงยิง ยิงยิง ล้มแล้ว เก็บ เฮ้ เปิดไฟก่อน อ่ะทะลุไปเลยข้ามสะพานไปเลย ปึ๊บ แอลลี่ตามมานะ เฮ้ยทางนี้ เราต้องวิ่งแล้ววิ่ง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  ลูอิสช่วยเรานี่ว่า ลูอิสช่วยเรานะคะทุกคนคนนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์เก่าของอัมเบร่าแก
You.
Hey, listen, about earlier,
นี่ ฟังนะ
Yeah, about that.
เรื่องข่าวที่แล้ว อีป้า
Hey, I see you found your missing señorita.
เฮ้ย ในที่สุดก็ได้เจอกันนะซินโยริ ต้า
Senorita has a name, is Ashley.
ซินโยริ ต้า
You are?
Name's Luis.
ฉันชื่อแอสลี่
Encantado.
ผมชื่อ
Great.
ลูอิส
We all have names. Now then.
ทุกคนต่างได้รู้จักกันแล้วนะแกเป็น
Who are you?
ใครแล้วมาทำอะไรที่นี่
And what are you doing here?
Very good questions, unfortunately.
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากแต่น่าเสียดายนะ
Hide, now.
ซ่อนเร็วเข้า
In that case,
ถ้าเป็นแบบนี้ตรงนี้
here.
Ashley, quick!
ช่วยด้วย
Over here.
โอเคไป
Go.
ไปเข้าไป แอลลี่เข้าไปก่อน โอเค ไป
Okay.
โอเค
It's game time.
เริ่มเกมได้
Use this!
เอาไม้
Hordes of them against two of us.
ปิด
Oh, and let's not forget, this
ไม้ เอาไม้ปิดหน้าต่าง ก่อน
is made up of monsters.
โอเค
Done warming up?
ตึงหน้าต่างโอเค
You stretched.
แล้วก็ดัน ดันเนี้ย
Yeah. Now if you'd shut up, we'd be good to go.
ดัน ไป ฟึบ ฟึบฟึบ กดค่ะเอ้ยแล้วก็ข้างหน้ามีอะไรกั้นไหมอะ
Riding now.
เก็บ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  แปะ เก็บเก็บเก็บ เตรียมตัวให้พร้อมมันบุกมาแล้วยิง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  นั่นแหละ เก็บเก็บ โอเค
You got this!
ยิงยิงยิง ยิงไป โอเคใส่กระสุนพร้อม ยิงโอ้ยขวานบินดีนะหลบทันยิง ยิงยิง ไป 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 อ่ะ โอเค ยิง ยิง
The hell are you doing?
ยิง เก็บเก็บ โอ้ยมันมาอีกสองตัวก็ยิงไป สาดกระสุนไปจ้าระวัง ไอ้มันจามคอเราไอ้บ้าเอ้ย ยิงยิงยิง โอ้ย คิดปุ่งแล้วไงใส่กระสุนแป๊บ โอ้
Are you trying to kill me?
เยอะเกิน ไป ไปไป ไปเตะก้านคอ โอเค โอเคสนใจก่อน ยิง ยิงยิง ประชิดตัวเตะก้านคอ แล้วก็ยิง ยิง ช่วยกัน มันบอกว่าให้แทงคอได้ ไปแทงคอปุ๊บ ตายแล้วเก็บ มันเข้ามาอีกสองก็ซัดไปเลย ซัดไป ซัดไป
Time to shine!
ถีบโห
Nice.
ยิงไป ถีบไป ยิงยิง
I'll take this one!
ยิง ยิงไป อย่านะ โอ้ยเดี๋ยวผสมยาแป๊บ เคประดิษฐ์สีแดงกิน เคเลือดฟูแล้ว สามารถเลือกตึงคุณป้าได้เหมือนกันนะ ระเบิดแสงปาไป ระวัง มันจะสตันไปสักพักหนึ่งเราก็ไปประชิดตัวรวบตึงได้ เคได้ไหมกระดานเพิ่ม ฆ่ามันฆ่า ระวัง นายรับมือได้ เคเราได้ไหมกระดานมาเราอุดหน้าต่างก่อน อ่ะใช่ตึง เคยิงยิงยิงไป เก็บ ได้ไหมกระดานมาอีก เค แทงคอนั่นแหละ ตายแล้วเก็บ เคระวัง ซัด เคได้ไหมก็ได้มาแล้วตึง โอเค
All right, this one's good.
เค อยู่ในนี้กี่ตัวลำดับให้เรียบ ไป ยิง นอนไปแล้ว สินทรัพย์ โอเค เฮ้ย มันจะเอาบันไดปีนขึ้นมาข้างบนแล้วอะ อุ้ยตายแน่เลยอะข้างบนไปชั้นบนแล้ว เราต้องปีนขึ้นข้างบนแล้วนะ ไป ปีนเลยไปค่ะทุกคนเราขึ้นชั้นสองก่อนเลยไป มันต้องพังผูนั่นไงมันต่อบันไดขึ้นมาแล้วโอ้ยเราต้องไวกว่ามันใช่ไหมเนี่ยเก็บของให้พร้อม ถีบบันไดไปเลย อันแหละเก็บ เก็บ
Aim to save your ass. You can thank me later.
เค ยิงยิงยิง ยิง
You know what to do.
เตะรถตึง เอ๊ยิง ไปถีบบันไดลงไปก่อน
Sorry.
โทษทีนะ ไอ้บ้าเอ้ย ผสมยาก่อนเขียวเขียว โอเค ซัดเลยไปไป เก็บ มันมาแล้วเตะรถตึง เททีบันได เดี๋ยวระวัง
Good.
ไปยิง
Come on.
โอ้ยเมียวนะใส่กระสุน มันปาไฟมาดินดินแทงคอนั่นแหละ ไอ้ บ้าเอ้ย ทีบันได ทางตัน เฮ ยิง ยิงยิงยิง มาชิดตัว ยิง
Not bad, right?
ยิง ไประวังดินดิน แทงทิ้ง เก็บ ไอ้หลบก่อน โอเค มันเอาขวานจ้ามา โอ้ยตัวนี้มา บ้าแล้วยิง โอ้ย
Little busy at the moment.
ทีบ ไอ้ระวังระวังปล่อยวัวนะ
Service for this smile, huh?
บอกให้ปล่อยไง
Just as well.
โอ้ย ยิง เฮ้ยไอ้นี่มาระวัง โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ย โอ้โหยิงยิงมาชิดตัวระวังอุ้ยมันบีบคอเราแทงคอ ได้
Been waiting, hero boy.
เก็บ ทีบ ไป เฮ ทีบ เฮ ยิง ปล่อยวัวนะ ยิงยิง มาชิดตัว ไระวัง ยาหมดแล้ว ชิปโป่งแล้วไง ไอ้ระวัง ระวัง โอ้ยิงยิงยิง ประชิดตัว
Not bad, right?
ตายแน่เลยอะ ยาหมดอะยิงยิงยิง ยิงยิงยิง ยา ยายาอันเดียวใช้ได้ไหม โอ้ ใช้ได้หน่อย ก็ยังดีวะ มันมาแล้วซัดซัดระวัง หลบ หลบหลีกได้ยิงยิงยิง ประชิดตัว แทงคอ โอเค หัวแฉก
Leon! This way, hurry!
ลีออนเร็วเข้า เฮ้ยมันมาเติมแล้วอะ แอลลี่เต็มหนีลีออนวิ่งวิ่งสับเลยอะไปเร็วเร็ว โอเค นั่นแหละ ปิดประตู ว้าว ดีนะเราไม่ห่วงเก็บของเมื่อกี้ เกือบไม่รอดไง โอ้ย แอลลี่แบบกูโคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยเหมือนกัน เอ้ย
Ashley.
แอลลี่
What's happening to me?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมแอลลี่ไอเป็นเลือด
Ashley, is this the first time you've coughed up blood like this?
นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่คุณไอเป็น เลือด
You want to start explaining?
นายอยากจะบอกอะไร
The cough, the blood,
อาการไอเลือด ที่ออกมามันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า
is caused by something called plaga.
พาก้า
Okay. You saw those
โอเค พวกนายได้เห็น
people, right?
คนพวกนั้น แล้วใช่ไหม
Well, you have the same thing inside you.
มีสิ่งที่เหมือนกับ พวกเขาอยู่ในตัว
The same thing that made them
สิ่งเดียวกันที่ทำให้พวกเขากลายเป็น
like that.
แบบนั้น
Is what you're experiencing, these symptoms.
และนี่อาการที่พวกนายกำลังเผชิญอยู่เป็นแค่
They're only the beginning.
I don't want to become like them.
จุดเริ่ม ต้น ฉันไม่อยากกลาย เป็นพวกนั้น
You are, well,
พวกนายยังโชคดีอยู่นะ
lucky. You see, at this early stage, the parasite, the plaga,
จากที่เห็นพวกนายยังอยู่ใน ขั้นแรก
it is possible to remove it
ยังเป็นไปได้ที่เอามันออกมา
with the surgical procedure.
โดยขั้นตอนการ ผ่าตัด
All you need is some know-how.
และสิ่งที่พวกนายต้องการรู้
And oh yeah, the right equipment.
แล้วก็อุปกรณ์ที่
Wait, you too?
ถูกต้องเดี๋ยวนะนายก็ด้วยเหรอ
No worries.
ไม่ต้อง ห่วง
See, I have a plan.
เห็นไหมฉันมีแผ น
But you're going to have to trust me.
แต่พวกนายต้องเชื่อใจฉันนะ เอาไงดีอะรีออน โอเค
Great, we're partners now.
แจ๋ว
Hey, why are you
เราเป็นหุ้นส่วนกันนี่นายจะไปไหน
No time for any questions. The clock is ticking.
หมดช่วงตอบคำถาม แล้วทำไม
helping us?
ถึงช่วย
Because it makes me feel better.
เพราะมัน
Let's leave it at that.
ช่วยให้ฉัน รู้สึกดีขึ้น
I will contact you later.
รู้ไว้แค่นี้ไว้เราติดต่อกันนะ โอ้โหรูอิดนี้แบบว่า สุดยอด โอเค จบบทที่ 5 แล้วนะคะทุกคน